สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกันนะคะในช่องของครูปุลี่ วันนี้เราจะมาแกะนะคะเป็นกางเกงแฟชั่นกันนะคะครูปุลี่สูง หนึ่งร้อยห้าสิบ กางเกงทุกตัวที่อย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วแล้วจะต้องได้ไปตัดขาทุกตัวเลย เพราะนั้นเวลาที่เราไปเลื่อนดูตามร้านต่างๆที่เขานำเสนอ เราก็จะชอบร้านที่นำเสนอแล้วบอกส่วนสูง ว่าสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ มีอยู่เท่าที่เราดูนะ แต่ก็ไม่หลายร้านนะที่นำเสนอแบบเนี้ย สูง หนึ่งร้อยห้าสิบ ใส่ได้พอดีอะไร แล้วก็มีพรีเซนเตอร์ที่เขาจะบอกว่าสูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่เอวเท่าไหร่อกเท่าไหร่อะไรเนี่ยนะคะ มันก็ทำให้เราเห็นภาพ อ๋อ พรีเซนเตอร์นี่ตัวเท่าเราเลยอะไร มันก็ทำให้เรามั่นใจที่จะช็อป ร้านนั้นนะคะ ถึงอาจจะมันก็จะได้รู้ว่าอ๋อกางเกงนี่มันพอดีนะคะ เราอยากจะใส่ได้พอดี เพราะว่าถ้าซื้อมาแล้วไปตัดขาแน่นอนแหละ มันมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม เพราะว่าเราเย็บเองไม่เป็นนะคะ เพราะนั้นถ้ามันมาแล้วมันพอดีเลย มันก็จะแบบเป็นอะไรที่แบบ เรียกว่าเซอร์ไพรส์ perfect มากๆเดี๋ยวเรามาแกะ พัสดุอันนี้กันนะคะ ว่าเป็นกางเกงแบบไหน ข้างหน้าเขาเขียนว่า กางเกงเอวสูงไซส์ S ถึง สาม เอ็กซ์ แอล หนึ่งตัว อันนี้เป็นไซส์ L นะคะ ไซส์ L หนึ่งตัว ผ้าโรเชฟ กระดุมปั๊ม สองเม็ด ขากระบอกเก้าส่วน โอ้ย ขากระบอกเก้าส่วนไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่นะคะ กางเกงเก้าส่วน ขากระบอกเก้าส่วน กางเกงเก้าส่วน ใส่ทำงาน สำหรับผู้หญิงโค้ดติ้งเสื้อผ้า มาแกะกัน ดูพัสดุ เขียนว่าอะไร ของมีปัญหา ร้านขออนุญาตไม่รับผิดชอบนะคะ คุยกันก่อนได้ค่ะ ของมีปัญหา แอล สามสิบเจ็ด แอดไลน์เพื่อ รับส่วนลดค่าสินค้า จัดส่งฟรี โปรโมชั่น อันนี้เขาจะมี ติดต่อร้านตามช่องทางที่สั่งซื้อหรือโทรได้เลยค่ะ ก็จะมีรายละเอียดมา เปิดรับพันธมิตรและตัวแทนจำหน่าย อ๋อ ของมีปัญหาถ้ารีวิว หนึ่งถึงสอง ดาวแล้ว ร้านไม่รับผิดชอบนะคะ คุยกันก่อนได้ค่ะ อ๋อ เขาให้รีวิว ถ้ารีวิว หนึ่งถึงสอง ดาว ก็จะไปรับผิดชอบ ของมีปัญหา แกะ เนื้อผ้าโรเชฟ เราไม่เคยใส่เนื้อผ้าโรเชฟเราจะเคยใส่แต่ว่าไม่เคยรู้ว่ามันมี เนื้อผ้าโรเชฟด้วยนะคะ คือไม่ค่อยสังเกตไม่ค่อยอ่านความรู้เนื้อผ้าหนา เนื้อผ้าหนามากๆเลยเพื่อนๆ เก้าส่วนเก้าส่วนเป็นยังไงดูกระเป๋า ผ้าหนามาก ดูตรงขาขากางเกง ตัดเย็บเรียบร้อยนะ ไม่มีเอ่อตรงนี้ลุ่ยไม่มีเส้นได้ลุ่ย แสดงว่าผ้าโรเชตเป็นผ้าที่หนามากๆเลย หนาแล้วก็ยืดด้วยนะคะ ยืดนิดนึง เขาบอกว่าเป็นกระดุมปั๊มสองเม็ดใช่ไหม ก็จะประมาณไหนขากางเกง ดุมปั๊มสองเม็ดใช่ไหม อืม โอเค มีบางร้านที่กระดุมมันเนี้ยบางทีมันเราต้องไปเอากรรไกร อะไรตรงรังดุมนี้เพิ่ม เพราะบางทีมันติดไม่ได้แต่อันนี้ติดได้ ทำมาได้เป๊ะเลยค่ะแล้วก็มีซิป ซิปหน้า ไซส์ L ขากางเกงก็ต้องได้ตัดอยู่ดีเพราะว่าขากางเกงเรายาว เราน่าจะได้ไปตัดอยู่ จะได้ไปตัดขากางเกงออกประมาณนี้แหละ ก็สูงร้อยห้าสิบ แต่ผ้าหนามากตัดเย็บเนียบมากเลย กระเป๋าลึกด้วยนะคะ กระเป๋าลึกนะเนี่ย อันที่หนึ่งเลยคือตัดเย็บเรียบร้อย ไม่มีขี้ได้หลุดลุ่ยเพิ่งรู้ว่าผ้าโรเชตเป็นผ้าที่หนา สวัสดีค่ะเพื่อนๆแฟนคลับของครูปุลี่ทุกคนในช่องของครูปุลี่นะคะ ก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด อี พี ที่ สี่สิบ จะเป็นบอกถึงเรื่องราวของกระบวนการบริหารจัดการช่อง TikTok ด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ มีสี่ตัว พี ดี ซี เอ นั้นผ่านมาแล้วนะคะ ก็ได้บอกเล่าเคล็ดลับประสบการณ์ แล้วก็แนวทางการบริหารจัดการช่องทั้งหมดแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอ อี พี ที่ สี่สิบ ซึ่งก็มีตอนย่อยด้วยกันประมาณ สี่ห้า ตอน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปตรงนั้นนะคะ แล้วก็เรียนรู้เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน แล้วก็นำไปใช้ได้นะคะสำหรับวันนี้คุณปุรีจะมาบอกถึงเวลาที่เราช็อปสินค้านะคะ ประเภทแฟชั่นและความงามแฟชั่นก็เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะ กางเกงกระโปรงเสื้อผ้าเสื้อเชิ้ตแล้วก็เสื้อสูท นะคะ เวลาที่เราจะกดช็อป ทุกคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เวลาที่ครูปุรีจะกดช็อปอันที่หนึ่งครูปุรีจะไปดูรีวิวก่อนทุกครั้งเลยทำไมถึงดูรีวิว เพราะว่าในรีวิวมันจะมีภาพประกอบมากกว่า มากกว่าภาพที่เขาขายมากมากกว่าภาพที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าในโฆษณานะคะมันจะมีภาพต่างๆตอนที่เขาแกะพัสดุภาพตอนที่เขาประกอบภาพตอนเขาใช้แล้วเขาก็จะรีวิวให้เราก็คือบอกเล่าเรื่องราวที่เขาเกิดความประทับใจตอนที่เขาซื้อสินค้าไปนะคะรวมทั้งสภาพของสินค้ากล่องสินค้า นะคะจำนวนที่ได้รับสีปริมาณจำนวนแล้วก็ องค์ประกอบต่างๆส่วนประกอบต่างๆเป็นอย่างไรบ้างนะคะเขาจะเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณปุรีชอบสินค้าอันดับแรกก็คือจะไปดูที่รีวิวนะคะ แต่เราก็ต้องดูนิดนึงนะพิจารณาด้วยเพราะว่ารีวิวสินค้าบางทีเขาก็อาจจะ รีวิวในทางบวกให้กับร้านนะคะส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าได้รับเร็วได้รับสินค้าครบแล้วค่ะเร็วค่ะอย่างเงี้ยแต่ว่ารีวิวตอนใช้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรีวิวตอนใช้เท่าไหร่เพราะว่าเป็นหน้าที่ของร้านค้าที่จะต้อง นำเสนอการประกอบการใช้งานแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวนะคะบอกเล่าการใช้ความประทับใจสภาพปัญหารวมทั้งการแก้ปัญหาให้ลูกค้าต่างๆส่วนใหญ่เขาก็ในในการรีวิวก็จะบอกว่าดีค่ะส่งมาครบส่งเร็วอะไรเงี้ยนะคะเพราะนั้นเราก็ดูหลายๆอย่างประกอบกันนะคะแล้วก็ดูร้านค้า ร้านค้าดู ในเรื่องของนะคะร้านค้าว่าร้านค้านั้น นำเสนอสินค้าประเภทเดียวคือถ้าเขามีสินค้าเป็นของตัวเองเขาก็จะมีสินค้าไม่ค่อยหลายอย่างนะคะแต่ถ้านำมาไว้ในตะกร้าของตัวเองที่เป็นในหน้าสินค้าเขาก็จะ มีสินค้าหลายอย่างนะคะปะปนกันแต่เราชอบที่จะดูดูช่องที่มีสินค้าเฉพาะอย่างนะคะดูแล้วมันเหมือนกับว่าเขา จะนำเสนอแต่สินค้าเฉพาะที่เขานำมาในเรื่องราวเหล่านั้นเพราะเขาก็จะ ทั้งมีคลิปวิดีโอทั้งมีเนื้อหาที่เขาสืบค้นข้อมูลมาเป็นอย่างดีสำหรับสินค้าเฉพาะอย่างคือเขาจะโฟกัส สินค้าที่ไม่ไม่จำนวนไม่มากชิ้นนะคะแต่ว่าก็ทำคลิปวิดีโอออกมาได้ดีแบบนั้นนะคะ สำหรับวันนี้ในคุณปุรีก็ช็อปนะคะเป็นกางเกงแฟชั่นมานะคะเดี๋ยวจะแกะให้ดู กางเกงแฟชั่นนะคะแต่เท่าที่เพื่อนๆเวลาที่ไปช็อปกางเกง ในตะกร้าใน TikTok นะคะใน TikTok ที่เราชอบกันแต่ก่อนเนี่ยกูได้จะ ชอบแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยแหละแต่หลังๆมามีแต่ TikTok อย่างเดียวเพราะว่าหนึ่งเลยชอบที่เขามีส่วนลดพิเศษสองมีการส่งฟรีนะคะแล้วก็มีส่วนลด สำหรับการซื้อครบสองร้อย สามร้อยอะไรเงี้ยเขาก็จะกำหนดมาให้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นการช็อปใน TikTok หมดเลย สำหรับครูปุลี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนั้นก็เรียกว่ามันเป็นเทรนด์ปัจจุบัน นะคะใน TikTok ก็สะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะแล้วก็สินค้าทุกชิ้นที่ได้รับเนี่ย ครบถ้วนแล้วก็ส่งตามกำหนดเวลาที่เขาบอกไว้ นะคะ แล้วก็ ที่เสื้อถ้าเป็นเสื้อสูทอะไรพูดไปแล้วนะคะถ้าเป็นกางเกงกางเกงแฟชั่นเนี่ยเนื่องจากว่าเราเป็นคนตัวเล็กแล้วไม่ใช่ตัวเล็กอะตัวใหญ่อยู่แต่ว่าไม่ได้สูงนะคะส่วนสูง อยู่ที่แค่ร้อยห้าสิบพอซื้อกางเกงมาทุกตัวเลยต้องได้ไปตัดขา นะเป็นปกติอยู่แล้วเป็นขาประจำของการตัดขาเพราะว่ากางเกงจะยาวเนื่องจากว่าตัวเองตัวเล็กนะคะถ้าร้อยห้าสิบใช่ไหมตัดตรงนี้ออกไปมันก็จะกางเกงยังไงมันก็ยาวเพราะนั้นถ้าเวลาที่เราดูเขานำเสนอ present ถ้าเขาบอกส่วนสูงด้วยแล้วก็บอกขากางเกงด้วยว่าสูงร้อยห้าสิบนี่ใส่ได้พอดีอะไรเงี้ยเราเราชอบร้านที่แบบมีนำเสนอตรงนี้ด้วยนะเพราะว่ามันเป็นเหมือนปมด้อยของเราว่าเราเตี้ยด้วยแล้วกางเกงทุกตัวก็ต้องไปตัดขามันก็ทำให้เรารู้ประมาณได้ว่าเราจะซื้อกางเกงร้านไหน แบบนี้นะคะ